คำเตือน คลิปนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลาว ฮานอย เท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย แต่ละสำนักที่เสนอไปนั้นอ้างอิงจากสถิติเท่านั้น และความน่าจะเป็น ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะถูกหรือผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลาวพัฒนา งวด 18-10-46 เจ๊ฟองเบียร์ วิ่งรูด 4 และ 9 ฟัน 999 999 9 2 ตัว 42 46 47 91 และ 95 เม็ดเดียว 93 และ 3 ตัว 739 ฮานอยปกติ VIP ดานัง งวด 18-10-46 เจ๊ฟองเบียร์ วิ่งรูด 5 และ 8 ฟัน 5555 2 ตัว 81 83 86 56 และ 53 เม็ดเดียว 57 และ 3 ตัว 475 หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านใด โปรดกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ